We can pretend that we're just friends, yeah. But who are we kidding? We can pretend that we feel nothing, but if you're game, I am willing to jump. 'Cause I've been thinking about crossing the line and just giving. Can I feel it the way I do? Uh-huh. 'Cause I've been thinking about you all the time, can't get enough. I wanna make it with you. This time I'm gonna be true. Only you move me to the rhythm. Only you move me to the rhythm. Only you move me to the rhythm. We can't pretend that we have changed, yeah. But who are we kidding? Kidding. We can't pretend that we feel nothing and keep it hidden. 'Cause I've been thinking about crossing the line and just giving. Can I feel it the way I do? Uh-huh. 'Cause I've been thinking about you all the time, can't get enough. I wanna make it with you. This time I'm gonna be true. Only you move me to the rhythm. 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 Only you move me to the rhythm.
Only you move me to the rhythm.
เอานะฮะก็จบไปแล้วนะกับคลิป snowboard ของผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตรงนี้ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรับชมกันต่อไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่านะครับ สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือร้านขายอุปกรณ์ตกปลาออนไลน์ Silver Tip เป็นร้านขายอุปกรณ์ตกปลาที่มีแบรนด์ชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็น Abu Garcia Berkley Penn Frederick หรือแบรนด์ High End ต่างๆ ถ้าสนใจก็ลอง search หาใน Facebook ได้หรือไม่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะฮะ หลังจากที่รับชมสิ่งน่าสนใจกันแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ก่อนนะฮะ แล้วก็ไปรับชม part ต่อไปกันเลยโอเคสำหรับ part นี้นะฮะ ก็จะเป็นการแนะนำก็จะเป็น trick น้อยๆสำหรับคนที่อยากเริ่มเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดขอย้ำก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไร เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วก็จากประสบการณ์ของผมเอง เพื่อสำหรับคนที่อยากเล่นสโนว์บอร์ดหรือสกีนะฮะ ก็สิ่งแรกที่ต้องมีนั่นคือเงิน บอกเลยว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ใช้เงินเยอะมากๆ เพราะว่าหนึ่งคือประเทศไทยไม่มี หิมะนะฮะ ถ้าให้ผมแนะนำใกล้ที่สุดก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่น ก็อาหารอร่อยที่ท่องเที่ยวสวยงาม แล้วก็ยังมี สถานที่เรียนสกีกับสโนว์บอร์ด ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมี instructor ที่เป็น คนไทยด้วยครับที่คอยสอนอยู่ที่นั่น ก็เดี๋ยว เราจะไปกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวไว้รอติดตามชมกันนะฮะ แล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำควรไปประมาณแบบอย่างน้อย 5 วันสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะผมแนะนำว่าอย่างน้อย 5 วัน ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้มันอยู่ที่ความเร็วของแต่ละคนที่เรียนรู้ของผมเรียนทั้งหมด 4 วัน ก็คือลานสกีกับสโนว์บอร์ดเนี่ยมันจะมี trail แบ่งเป็นสีก็คือตามความระดับยากง่าย สีเขียวจะง่ายสุด สีน้ำเงินจะปานกลางและสีดำคือยากสุด ผมแนะนำว่าให้เล่นอย่างน้อยถึงสีน้ำเงิน อย่างน้อยจะได้ขึ้นไป บนภูเขาได้แบบ รู้สึกว่าคุ้มไม่ได้เล่นแค่แบบสีเขียวอย่างเดียวแล้วมันจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนเรียนแล้ว เรียนไปได้แค่ครั้งหนึ่งเล่นจนได้ถึงสีน้ำเงินแล้วมันก็จะติดตัว ตลอดอย่างผมตอนที่ผมที่ได้ผมเรียนสกีก็คือที่นิวซีแลนด์ แล้วจากนั้นผมก็ห่างหายจากสกีจนกระทั่งผมมาเล่นที่แคนาดาต่อ พอเล่นที่แคนาดา ผมก็แค่แบบเล่นสีเขียวมา2-3 run เพื่อให้แบบ skill มันกลับมาอะไรอย่างนี้ ผมก็สามารถเล่นต่อได้เลย ไม่ได้ต้องกังวลไม่ได้ต้องไปรื้อฟื้นอะไรใหม่มาก ส่วน snowboard ผมก็เพิ่งมาเรียนที่แคนาดาเมื่อตอนต้นปี 2021 เพราะว่าตอนนั้นโควิดมันระบาด แล้วก็ไหนๆลานสกีก็เปิดแล้วก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะผมก็เลยขอไปเรียนหน่อยแล้วกัน ก็เลยแบบผมก็เลยเล่นเป็นทั้งสองอย่าง ถามว่าผมชอบอะไรมากกว่าตอบเลยว่า snowboard ครับ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เท่าที่ผมหาข้อมูลมารู้สึกว่าที่ไทยจะมี ลานสกีกับสโนว์บอร์ดอยู่ที่มันจะเป็นเหมือนแบบ เป็นคล้ายๆลู่วิ่ง เดี๋ยวผม insert ภาพไปดูนี่ แล้วเดี๋ยว ผมว่าจะพาโบไปเล่นดู พอกลับไทยไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ถามว่าจะเป็นไง นั่นก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งของเรานะฮะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตรงนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงกัน บ๊ายบาย
Only you move me to the rhythm.